สวัสดีครับ กลับมาเจอแล้วครับกับ Restday Final Cut พารวยนะครับ EP ที่ 13 และ 13 แหละถ้าจำไม่ผิดนะครับ วันก่อนนะครับที่ผมทำ EP ไปว่าคอมไม่แรงก็ตัดได้ครับ ก็คือการทำ Proxy ครับ โดยการที่ว่าเอาไฟล์เข้ามาใช่ไหมฮะ เอาไฟล์เข้ามาแล้วเราทำเป็น Proxy ครับ ก็ลองย้อนไปดูนะครับที่ว่ากดเป็น time code แล้วก็กดเป็น create proxy media นะครับ อันนี้ก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปนะครับ หรือไม่ก็ดูที่ตรงมุมขวาบนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่แปะลิงก์ไว้ให้นะฮะ คือผมทำ proxy เสร็จแล้ว ผมลืมทำว่าถ้าเกิดตัดเสร็จแล้วอะเราจะ Export ออกมาเป็นยังไงนะฮะ เราใช้วิธีการ Export ยังไง และมีคนถามผมมาเยอะมาก ผมโทษทีตอนนั้นผมก็ลืมทำวิธี Export ออกมานะครับ ซึ่งวิธี Export จากการที่ทำ Proxy นะครับ ตอนแรกนะครับ ถ้าเราทำ Proxy อะเราจะติ๊กตรงวิวตรงนี้เป็น Proxy Only ด้วยใช่ไหมฮะ ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าคลิปผมอะครับยังไม่ได้มีการทำ Proxy เกิดขึ้นนะครับ มันก็เลยจะขึ้น Missing Proxy นะครับ มันก็เลยเตือนมาแดงๆเงี้ย สมมติว่าทุกอย่างนะครับเราตัดต่อเสร็จหมดแล้วนะครับ เราตัดต่อเสร็จหมดแล้ว เราจะ Export แล้ว เวลาเรา Export จาก Proxy ครับ เราก็แค่คลิกเหมือนเดิมครับ ตรงวิวตรงนี้ครับ แล้วก็ติ๊กกลับมาเป็น Optimizer Original เนี่ยครับผม Original นะครับ ติ๊กครับ แล้วทีนี้ครับเราก็ Export ได้เลยครับ Export เป็นปกติได้เลยนะครับ นี่ครับ Export นะครับ ส่วนใครที่ว่าแบบว่าเป็นฟุตตัดแบบสมมติฟุต Original เราเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็น 4K มาหรือว่าอยากเปลี่ยน Resolution หรือคลิปเรานะครับ ใครที่ว่าอยากเปลี่ยนสมมติถ่ายเป็น 4K มานะครับ แต่เราเปิดโปรเจกต์เป็น 1080 อย่างเงี้ยแล้วก็มาติ๊กตรงนี้ก่อนนะครับ เป็นชื่อโปรเจกต์เราอะแล้วก็ตรง modify นะครับ เหมือนที่บอกคลิปก่อนหน้านี้ที่ว่าเปลี่ยนแนวตั้งเป็นแนวนอนครับ ตรงนั้นลองย้อนไปดูได้นะครับ ที่ว่าเปลี่ยนแนวตั้งเหมือนคลิปก่อนหน้านี้ครับที่ว่าเปลี่ยนแนวตั้งเป็นแนวนอนนะครับ ลองย้อนไปดูได้ครับ ก็มาเปลี่ยนตรงนี้ครับ ปกติเลยครับ แต่ของผมก็คือตรงนี้มัน 4K อยู่แล้วครับ พอดีคอมเครื่องนี้มันแรงครับ <laughs> นิดนึงครับ มันเลยไม่ต้องทำ proxy ไม่ต้องแบบปรับสเกลของมันเงี้ยแล้วก็กด export ได้เลยครับ เราก็จะเลือกได้เลยครับว่าเราจะ export เป็นไหน ส่วนใหญ่ถ้าผม export ผมจะเป็นตัวนี้ครับ Apple Device 4K ครับ Export ไฟล์ตัวเนี้ยมัน Export ได้ครับ มันได้เป็นไฟล์ที่ขนาดใหญ่ขึ้นครับ แต่มันจะเป็นไฟล์ที่ว่าใหญ่เกินไปที่ไม่สามารถ preview กับมือถือได้นะครับ มัน preview แล้วมันจะค้าง ผมเลยเลือกเป็น preview ตัวนี้ครับ เพราะเรางานของผมอะแค่แชร์ลงในโซเชียลครับ ผมก็จะ Export แค่ 2 หมวดเนี่ย ตรงเนี้ยแค่ตรงนี้ครับ แต่ถ้าเกิดผมส่งงานให้ลูกค้าจริงจังเนี่ยผมจะ Export ตรงนี้เป็น Master เนี่ยครับ เป็น Default ไปเลยครับ ก็เพื่อให้ลูกค้าได้ความละเอียดที่สูงสุดครับ แต่ถ้าเกิดงานของผมเองแบบลงโซเชียลผมก็จะเลือกแค่ Apple Device เนี่ยครับ ตัวนี้ง่ายๆครับ ก็วันนี้ผมทำคลิปให้แล้วนะครับ <laughs> ว่าการ Export แบบ Proxy เป็นยังไงครับเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ มีคำถามอะไรก็ถามมาได้ในเพจเลยนะครับผมยินดีตอบทุกคำถามครับผม เน้นถามในเพจก่อนนะครับ ขอบคุณครับ